เฮีย
เฮ้ยปาร์ตี้สาวๆไหนลงมาดิ
ไปเอ็ม ไปไอ้เฮียวันนี้เขามีกิจกรรมเดี๋ยวมึงดูรถกูที่กูจะเอาไปเล่นเพื่อน
ไหน
โอ้ รถกูอยู่อะไรนะ
อยู่พาว
อยู่พาวเออไป
ไปดิ
คันนี้ก่อน
เย้แล้วรถกูทื่อกูติงด้วยออดี้เปล่าคันเนี้ย
เออ ออดี้ R8 ครับน้ำมัน
ไอ้ที่กล้ามาดิมายืนดิ เฮ้ยมายืนนู่นดิยืนที่รถอ่ะ
ยื่นไหน
ยืนที่รถไง เออหันหน้ามา เย็ด วินมรณะไอ้เหี้ย
มึงใส่เบอร์ติดต่อด้วยนะส่งมอบเอ้ยส่งถึงที่
วินมรณะเดียม656308นี่ไงไอ้สัตว์
มึงดูดิประตูกูหาย เฮ้ยหลอยเพื่อนหลอยหลอยหลอยวัยรุ่นอเมริกาว่ะเหี้ยวัยรุ่นอเมริกาว่ะ
อ๋ออันนี้อะไร ร้อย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 อเมริกาเว้ยกูสาดไปก่อนกูสาดไปก่อน
เอ้ยเอ็มลงก่อนลงก่อนลงก่อนซ่อมรถเพื่อน
กูสาดก่อนละ โอ้โหยางแตกตั้ง3ยาง
เหี้ยเอ้ย
อยู่กับมึงแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว แต่เกาะแต่เกาะ
กูใส่หมดตอนนี้กูปาดหมดปาดทุกอย่าง
แป๊บหนึ่งนะเพื่อนมึงรอกูแป๊บหนึ่งกูหาเป้าแป๊บหนึ่ง
กูยิงหลอยข้างบน ถึงไหมวะ
มาเพื่อนเป้ากูมาละเอ็ม
โดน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 ไอ้รถเมย์โดนกูไอ้รถเมย์โดนกู นี่ไงพวก sniper พวก sniper
เออพวก sniper เอไปใกล้ๆกว่านี้ไปใกล้ๆกว่านี้ไปใกล้ๆกว่านี้ขึ้นรถมา
แล้วแกต้องแบบตูตีลูดเว้ย
ไม่ต้องถูตีไม่ต้องถูตีนี่นี่นี่เรายิงบนสะพานโกโก้เลยเพื่อน
เออเหี้ย ไอ้สัตว์จีเนียส เฮ้ยรถจะลบรถจะลบ
ยิงคนขับยิงคนขับ
นี่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอีก ตายปะ
ตาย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 
สวย
ระบบได้ทำการ
ยิงคน
กูหลอย
ลบยานพาหนะเรียบร้อยแล้ว
ขับเพื่อนยิงคนขับ
ใครยิงกูใครยิงกูไอ้เหี้ยมึงเหรอ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
พวกมันพวกมัน
เอาดิสัตว์กูคามเว้ย ยิงยิงโอ้กูตาย กี่กระบอกลุมยิง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันจะขึ้นมาแล้วเพื่อนเฮ้ยมาชุบมาชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนมาอยู่ชุบเพื่อนมาอยู่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันโอ้โหมันแตกวังมันแตกลังเพื่อน
เฮ้ยขึ้นซ้ายมาตัวหนึ่งขึ้นซ้ายมาตัวหนึ่ง
เออเอาไอ้ตัวขึ้นซ้ายตัวขึ้นซ้าย
โอ้โหลูกเมกานี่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 
กอดำไอ้กอดำ
นี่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 
ไอ้ตัวขึ้นซ้ายเพื่อนไอ้ตัวขึ้นซ้ายเอาตัวขึ้นซ้ายเอ็ม
ตัวกูซ้ายเหรอ
ตัวขึ้นซ้ายมาสองตัว
กูเองกูเอง มาดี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 โดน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 จะตายจะตายจะตายเพื่อนมันเจ็บหนักมากแล้วกูโดนตัวหลังกูโดนตัวล่างยิงเพื่อนกูโดนตัวล่างยิงเพื่อน cover เพื่อนมึงเหรอ ไหน มาดิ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 ซิก้ามันเจ็บหนักเพื่อนในพุ่ม
กูเจ็บเพื่อน
เฮ้ยขับรถมาคนนึงขับรถมาคนนึง
เอ็มขึ้นรถเอ็ม
หนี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  หนีหนีหนี
เฮ้ยมันตัวเดียวมันตัวเดียวเรารู้เลยเอ็มมันตัวเดียวมันตัวเดียว
หนีหนี กดให้หมดกดให้หมดกดหมดแม็กเลยกดหมดแม็กเลยกดหมดแม็กเลย
มันตัวเดียว
กดหมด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 
มึงเอาอะไรหนุ่ม
กดหมดแม็กโอ้ยมันไม่ตายเฮ้ยมันตายมันตายมันตายข้างล่างเพื่อน
มันตายมันตายเอ็มมันตาย เฮ้ยมันเอารถไปมาเอ็ม
กดหมด โอ้ยมันมาแล้วไปดิรอเหี้ยอะไร
ไปไป
ไปดิไปดิมันมาแล้ว ไหนวะ เอาแม่งดิสัตว์ เอา
อุ้ยมัน
มาดิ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  มาดิมาดิแมลงสาบจะตายแมลงสาบจะตาย เอา มึงไล่ที20ดิไล่ที20ไหนวะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ มันเจ็บแล้วเพื่อนมันเจ็บแล้วเพื่อนกูก็เจ็บมันก็เจ็บกูเจ็บมันก็เจ็บกูเจ็บมันก็เจ็บ
ปั๊มก่อนด้วยปั๊มก่อนด้วย
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ โอ้แมลงสาบแมลงสาบจะตาย โอ้โหนี่ก็
เกมมา
รถเราแตกครบทุกอย่างกันนะเพื่อนไอ้เหี้ย
เกมมา มึงยิงยางมันดิ
กูไล่ยิงคนอยู่ไม่ได้ยิงยางเลยเนี่ย ยิงยางอยู่ยิงยางอยู่ยางมันไม่แตกวะ
มันให้สามเลือดออกมันให้สามเลือดออก
เลยกำจัดแมลงสาบไอ้เหี้ย
ไปไอ้เหี้ยเราเป็นไบค์ไล่ยิงแมลงสาบไอ้สัส
นี่ไงนี่ยิงกูยิงอยู่ ตายตายตาย
พนักงานกำจัดปวดร่วงพนักงานกำจัดปวดร่วง เหลือแมลงสาบ
ตาย ตาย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 หมด
ข้างล่างเพื่อนข้างล่างข้างล่างเอ็ม
เหี้ยมาดิ มึงซ่อมรถมาก่อนไหม
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
หรือเครื่องดับแล้วดูทรงนะ
เรียบร้อยเพื่อนข้างบนเอ็ม
เอา ไอ้ที่ก้า
เอ็ม
ไม่กูตก
ยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ มาดิมาดิ เฮ้ยมึงวิ่งมารอกูเลยเหรอ เฮ้ยตัวล่างตัวล่างตัวล่างลงมาลงลงลงแล้วลงแล้วลงสองลงสอง
มึงยิงไอ้ตัวมึงยิงตัวข้างล่างยิงตัวข้างล่าง กระสุนกูหมดเพื่อน กระสุนกูเบิด
นี่ไงเจ็บมันเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้วเพื่อนมันเจ็บแล้วเพื่อน เจ็บแล้วเพื่อน
ตายตาย
สวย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  โอ้โห
เจ็บเจ็บมาก
นี่ไงตายไม่ตายสัตว์
มันเจ็บมาก
ตายไม่ตาย ตายไม่ตาย
มาดิเฮียพวกกูขาโหดมาดิ
<laughs> สัตว์ไปไหนอ้าว มึงไปไหน
เอ้ย
ไม่ใช่มันกำลังเกิดเพื่อนมันกำลังเกิดมันกำลังเกิด
กูกำลังจะเดินสาวได้มาตีน
นี่กูไล่ยิงกูไล่ยิง
เอาอีกตัวนี้
นี่ นี่นี่นี่ สวนมันเพื่อน
สวนไม่ได้ยางแตกเพื่อน
ยางใครยางมันเหรอยางเราดีกว่า
ยางเรา
มาดิ มาดิ ยิงอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ เฮ้ยตัวหลังยิงตัวหลังยิงเพื่อนเอา
เพื่อน เอาเมื่อกี้ยกมืออยู่เลย
จุ๊บปู มันเอาคืนมันถอนคืนเราไอ้สิก้า
ได้ไอ้เหี้ยนี่
มันถอนคืนเราเพื่อน
ได้มันกวนตีนเราไอ้เหี้ย เราเอาคืนมันบ้างเพื่อนเราเล็งมันเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ
วันนี้มึงอะกูเอาออกเลย
้ย ไปเว้ยขอเป็นงานแก้ดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูขอแก้หน่อยดิ
ขอเป็นงานแก้นี่แก้แมลงสาบดิ
กูขอแก้หน่อยเถอะ แม่งเล่นกูหนักจัด
แมลงสาบกำจัดปลวก
กูบอกแล้วกูเอาเป้ามามันต้องมีอะไรเปลี่ยนเฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงเพื่อนนี่ไงเพื่อนไปไหน
เฮ้ยมันยกมือมันยกมือ
ตายหาแล้วน่ะ
มันยกมือว่ะเดี๋ยวรอแม่งเลย
อ๋อ อ๋อ ไอ้สัตว์ กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
มึงเอามือลงเมื่อไหร่มึงเสร็จกูแน่ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูแม่งอุตส่าห์ไว้ใจ
กูใส่ก่อนเลยเมื่อกี้
ยิง
พร้อมยังเพื่อนไปดิลงมาชาร์จดิ ลงมาชาร์จดิ
เอาเลยปะ
ใส่เลย ใส่เลยกูใส่เลย ใส่เลย มาดิ นี่ไงกูใส่เลย
ขณะนี้กิจกรรมแอร์ดรอปได้
ระบบได้
มึงไม่ต้อง
เริ่มต้น
ทำการลบยาน
ไปไหนมึงไม่
ขึ้นแล้ว
มึง
ต้องไปเกิด
พาหนะ
ไปไหนอะ
ไกล
เรียบร้อยแล้ว
แมลงสาบมึงอะ
หากท่านต้องการเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาเปิดกระเป๋า
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
และกดใช้งานบัตรเข้าแอร์ดรอป
นี่ไง
เลือกแอร์ดรอปที่ท่านต้องการจะเข้าร่วม
โอ
ขอ
ใส่
้
ให้
ก่อด้วย
กูเจ็บกูเจ็บ
ทุกท่านปฏิบัติตามกฎของ
เพื่อนกดใส่ก่อด้วย
กูแทงมึงอยู่กูแทงมึงอยู่
แอร์ดรอป
กูแทงมึงอยู่เพื่อนกูแทงมึงอยู่ แมลงสาบจะตายตายหนึ่ง ตายสอง
นี่แน่เฮีย้
เย สัตว์แรงสาบของมึง
อุ้ย
เฮ้ยแก๊งอเมริกาดีกว่าแก๊งอเมริกาดีกว่า
เฮ้ยแก๊งเดิมร้อยว่ะแก๊งเดิมร้อยว่ะ
แก๊งอเมริกาข้างขวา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 
ไหนวะ
นี่ไงขวาเนี่ย เอ้า
กดมัน
ไอ้เหี้ยกูกดผิดเพื่อนมาดิปืนกูหายไปดิ โดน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 ตายตาย
ไอ้เหี้ย
เจอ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 เอาดิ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 รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
กูตามกดมอไซค์เลย
มอเตอร์ไซค์จะตาย มอเตอร์ไซค์เลือดไหล
เลือดไหลเลือดไหลโตโตเลือดย้อยเลือดไหลย้อย
มอเตอร์ไซค์เลือดไหล เลือดไหล
เลือดไหลย้อยมอไซค์เลือดไหลย้อย
มอเตอร์ไซค์เลือดไหล เอาใส่เลือดไหล ตาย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 
เฮ้ยปั๊มยาเอวัยรุ่นนี่ปั๊มยา
โอ้โหมันเยอะนะเว้ยเพื่อนดูดิ่งมาดิ มาดิสัตว์ มาดิเอาตัวไหนอะ
หัวแดงหัวแดง
หัวแดงตัวไหนวะ ที่มันนั่งปั๊มยาอยู่ใช่ไหมเพื่อน
ปั๊มยาแล้วนะปั๊มยาแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอุ้ยมาว่ะมาว่ะ เอาตัวใกล้เราก่อนตัวใกล้เราก่อนไอ้มันยืนยิงเนี่ย
เออเอาไอ้แอ็กนี่แหละมึงยิงหัวมันดิเพื่อนมึงอย่ายิงอันนี้มันดิ กูขอเติมของก่อน มากูเติมละ
กูยื้ออยู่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 
เติมละกูเติมละกูบอกเลยสูตีกูมาละ
โอ้ เยอะว่ะสัตว์เยอะว่ะ ว่าเราลงน่าจะแพ้มันทุกช่วงละ
ไม่แพ้
โดนหัวโดนหัว เออเอามาดิเอามาดิวิ
กูไม่ไหวแล้วเพื่อนกูวัดสุดมา
มาไอ้สัตว์
กูเติมของด้วยเติมของก่อน มา วัดสุดเลยเพื่อน
โอ้โหมันดูรถเมล์นั่นดิยิงเราอะ
กูไม่ได้โฟกัสรถเมล์กูโฟกัสไอ้สองคนนั้น
รถเมล์ยิงกู
มึงแอบขึ้นมามึงแอบข้างบน
โอ้โหกูออกไปไม่ได้เพื่อน โอ้โห
โอ้ย
มึงตายเหรอ
เหี้ยเอ็มตาย
มันกดกูยับเลยเฮีย
รถเมล์มันสับฝนใส่กู เอ็มมาอุ้มกูไปหน่อยมันขึ้นข้างบนเลยเอ็มเห็นไหมน่ะ
กูเห็นกูเห็น
มันลงมาแล้วไอ้เหี้ยมันมา
โอ้ โหเฮียกูไปละ
เราด้วย
ไอ้สัตว์เอ้ยเฮีย
มึงเบิกรถแล้วหนีไปเลยเพื่อน
โอ้โอ้โอ้
กดเบิกรถแล้วหนีไปเลย
อืออือราชาโป้ ราชาโป้ ปาละกูปาละไอ้สัตว์
เหี้ยเราโห เหี้ยตรงนี้โคตรนัวเลยเพื่อน
กูยิงอยู่
ผมเพิ่งเกิดครับพี่ เพิ่งเกิดครับโอ้ย
มึ งมาทางถนนอะ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ
ไอ้เหี้ยกูโอ้ยเลยสัส
มาดิกูเจอตัวไหนยิงตัวนั้นอะแค่นั้นแหละ
เพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดครับครับ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เพิ่งเกิดครับพี่เพิ่งเกิดครับ เพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดครับพี่เพิ่งเกิดครับ
ตรงนี้กูเก็บไปโคตรเยอะไอ้ซิก้า
เพิ่งเกิดครับ ยิงกันพี่
มาดิมาดิ
เอ็มกูอยู่นี่เพื่อนกูอยู่นี่ มันมาไล่มันโถมมันโถมมึงมันโถมมึง
มาดิ มาดิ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 
มันโถมมึงเพื่อน
มาดิมาดิ
เอ้ยมารับกูหน่อยกูอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวดิมันโถมกูอยู่เห็นปะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยมันขับผมกูมึงอยู่ไหนเพื่อน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อยู่ไหน กูนี่กูแค่วิ่งผ่านแล้วเนี่ย
กูอยู่ข้างบนเพื่อนด้านร้านตัดผมด้านร้านตัดผม
เอาแล้วผมเหรอได้กูไปรับ
เออ
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยมันมึงมันตามมึง
ขึ้นมาดิ
แป๊บนึง
ไอ้สัตว์มึงเป็นไรกูปะไอ้เหี้ย อะไรกูมากปะ
เอ๊ะจัดการก่อนจัดการก่อนกูออกไปไม่ได้
นี่ไงมึงเนี่ยโอ้กูจะตายกูจะตายเพื่อนกูจะตายไอ้เหี้ย
มึงหนีไปมึงหนีไป มึงหนีไป มันแค้นมึงจัด
ไอ้เหี้ยมาตามกูมาแล้ว ไอ้พิก้ามาตามกูมาไอ้เหี้ย
มันตามมึงเป็นขโยงเลยตอนเนี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่จะสู้รถเหรอ หืมหืมหืม
เอ๊ะมึงไปตั้งหลักที่ไหนก็ได้เพื่อนตอนเนี้ย รถเมย์มาเอ็มรถเมย์มา
ไหนสัตว์ โอบีมาแล้วไงไอ้เหี้ยมึงมีกำบังอ่ะสู้ไม่ได้เพื่อน มึงมีกำบังสู้ไม่ได้หรอก
อุ๊ยชิบหายแล้วเอ็มถอยถอยถอยมันลงรถ
กูเองกูใส่เอง
เอ็มถอยเพื่อน
กูใส่เองเพื่อนกูใส่เองเพื่อนอ๋อกูจะตาย
ข้างหลังมา
ไอ้ซิก้า หลังเข้า ไอ้ซิก้าหลังเข้า ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้สัตว์กี่กระบอกวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้กูตายไอ้เหี้ย ไอ้ซิก้าไอ้สัตว์พากูมาทำเหี้ยตัวนี้ไอ้เหี้ย
ชีวิตเราโดนถาโถมไว้สัตว์
กูบอกแล้วต้องมีรถไอ้สัตว์ มึงเอารถอะไรมาเนี่ย
ไปเอารถเราเหอะปะ
เติมของเติมทุกอย่าง โอ้ยมันอยู่ข้างหน้านี่อยู่เพื่อนมึงเห็นมั้ยน่ะ
ยองเหรอวะไปเถอะ
อะไรใครมาวะน่ะ
มึงเกิดมึงเกิดมึงเกิด
เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยนี่
มึงเกิดมึงเกิดมึงเกิด
ไอ้สัตว์เฮ้ย
มึงบอกมันดิว่าเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิดเพื่อนเพิ่งเกิดกูเพิ่งเกิด กูเพิ่งเกิดมันได้ยินกูไหม ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิด กูไอ้เหี้ยมันแค้นกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้ซิก้ามันจุบกูไอ้เหี้ย
เออ กูก็บอกอยู่ว่าเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
โทษนะครับขอโทษนะครับ